นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ศรัทธาในวงการพระเครื่องและของขลัง มาถึงนครสวรรค์ต้องมาเดินลอดมีดหมอยักษ์ชมยันประตูโบสถ์ที่ครั้งหนึ่งเคยโดนขโมยหายไปนี่คือวัดหนองโพหลวงพ่อเดิมพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควเสียงของหลวงพ่อเดิมเป็นที่รู้จักมากทั้งด้านวิทยาอาคมเครื่องรางของขลัง
และ ที่ พระ ชื่อ
โดยเฉพาะมีดหมอหรือมีดด้ามงาภายในวัดยังมีการเก็บข้าวของเครื่องใช้ตำรับตำราของหลวงพ่อเดิมไว้สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดก็คือยันประตูโบสถ์ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกขโมยหายไปแต่ก็ได้กลับคืนมาประตูนั้นทำจากไม้ประดู่มีอกเลารูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดซึ่งหลวงพ่อเดิมแกะสลักด้วยตนเองเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์เพื่อความเป็นสิริมงคลก็จะต้องมาเดินลอดมีดหมอยักษ์
ภาย อีก บาน มี ซึ่ง และ
มีดหมอเป็นวัตถุมงคลที่มีความเชื่อกันว่าอานุภาพเหมือนอาวุธของเทวดาพูดผีปีศาจต่างเกรงกลัวจากนี้ที่วัดหนองโพก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อเดิมซึ่งเป็นอีกจุดที่น่าสนใจเพราะจะบอกเล่าประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อเดิมรวมไปถึงความเป็นมาของบ้านหนองโพรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ในสมัยโบราณภายในพิพิธภัณฑ์จะแบ่งเป็นห้องนิทรรศการทั้งหมด
มี ที่ นอก ซึ่ง รวม รวม ภาย
4 ห้องภายในพิพิธภัณฑ์นะยังได้รวบรวมวัตถุมงคลคัมภีร์จารึกและตำราเรียนสมัยโบราณไว้ด้วยใครที่มาเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์สายมูหรือทัวร์ไหว้ห้ามพลาดวัดหนองโพแล้วมาแล้วก็ต้องเข้าชมพิพิธภัณฑ์ด้วยนะถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นะเขาก็จะมีตลาดเพียงดีหรือตลาดชุมชนของวัดด้วยถ้าใครเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ
แถม คำ ใคร หา ยิ่ง หรือ